ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาติดตามข่าวเด่นในรายการข่าวท้องถิ่นกันบ้างนะครับ โดยอำเภอแก้งคร้อได้มีการจัดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในสถานศึกษาครับ โดยในวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุมโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ นายปรัฐกรบุษาวรรณกรในอำเภอแก้งคร้อได้มีการมอบหมายให้นายฐานวีอังสุชวานกิจปลัดอำเภอครับเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน สู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในสถานศึกษา โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยภูมิ คณะวิทยากร คณะครูโรงเรียนแก้งคร้อวิทยา ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงครับ โดยในการจัดโครงการครั้งนี้ก็ถือว่ามีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนระดับแกนนำชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 95 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน ให้มีกระบวนทัศน์ ทักษะ ภาวะความเป็นผู้นำที่เอื้อต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่และสังคม อันจะนำไปสู่การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดจากการบูลลี่ และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งการดำเนินโครงการดังกล่าวครับนับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งจะช่วยสร้างเครือข่ายแกนนำเยาวชนในสถานศึกษา ให้สามารถมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบูลลี่ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปครับ